อันนี้แม่ไปค้นเสื้อมา นี่ไงคะ แม่ไปค้นเสื้อมา เสื้อใครนะ แตงโม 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 แตงโมยังตาลามมากมาย นี่น้องนุ่นเคยใส่ไหมคะเสื้อแตงโมตัวนี้น้องนุ่นเคยใส่ไหมคะ น้องนุ่นเคยใส่ไหม นุ่นเคยใส่ค่ะ
นี่แค่ใส่ตอนเด็กๆนะพี่
แต่ว่าใส่ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้ว
มันเบอร์หนึ่งนะคะลูก
เป็นหนึ่งเหรอ
นี่เบอร์หนึ่งค่ะ น้องนุ่นก็เคยใส่เนาะ แม่ก็จะมาให้น้องเบลอใส่
หนู
อือน้องเบลอแตงโมแตงโมแตงโม แตงโมจิตรามากมาย <laughs> รุ่นสู่รุ่น
จะลูกสู่ลูกหนู
เก็บไว้ลูกของพี่เขา
ก็ปิดไฟไม่มองไม่เห็น
เออ นั่นน่ะสิ
มองไม่เห็น
ของพี่เขา พี่เขาใส่ไม่ได้แล้วลูก ก็ต่อไปก็จะเป็นของหนู
ของหนู
ค่ะ สวยไหมคะ เอฟ ซี อ่ะหันหลังให้ เอฟ ซี ดูสิคะ
ทั้งนั้น
อะไรล่ะคะลูก ลูกแตงโมไง
ลูกแตงโมอยากใส่ลูกแตงโมหนู
แตงโมเจโมเจโม เจโมจินตลามากมาย โมเจโมเจโม ดึงดึงดึงอ่ะพอเล็บลูก ตึงเอิงตะตอนยันตะตันยันนะโปกจันโปกจาน
จัน ยันหนุนมี จนยันจะ
จันยา อาจอาจันยา
จนยัน
อาจ
จน
จันยัน
ยันจนยันจน
จันยันโอ้ยหน้าตาไม่น่าตอนยอนเลยนะแกโบ
ยั น ทำไมนี่
หน้าตามันก็เกียมจะไปปีนกับเขาเนี่ย
น่าแต่แน่นอนนี่
<laughs> หน้าตาง่วงนอน เสื้อเราไม่ต้องซื้อแล้วลูกอีที่สั่งเข้าไปมันไม่มานะลูกมด
มดเลยมดขึ้นเหรอ
มดกัด
มดกัดหรือ
มดกินมด มันมดเลว แม่เพิ่งไปเจอแตงโมมานะคะลูก <laughs> ของพี่เขานะไม่รู้ของพี่นุ่นหรือของพี่เจนเนี่ย หายไปหมดแล้วน่ะไม่ใช่หายแล้วแม่ก็บริจาคเข้าไปน้องให้ให้น้องตอนหนูไม่มามันก็ก็ไม่มีน้องแล้วไง ก็ให้เข้าไป เอาแตงโมไว้ตัวเดียวเนี่ยเพิ่งหาเจอเนี่ย โอ้ยเมื่อก่อนพี่เขาใส่สวย
แล้วหนูใส่เป็นไงมั่ง
ขี้หลี
เอ้า
<laughs> ตะมงตะหมูกตะเมียวอะไรดำหมดเลยไอ้ไอ้บอ มันจะขี้เหร่มันจะโตมันจะขี้เหร่จังวิ
เอ้า
ขี้เหร่
ไม่ไม่พูดงั้นนี่
ฮะ
เดี๋ยวชัวร์ลงนะแม่ว่าหนูไม่สวยชัวร์ลงนะ ชัวร์ลงแม่
เอาเหอะอยากจะทัวร์ลงทัวร์ไปไหนก็เอาเหอะ อ่ะ
ไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ว่าหนูสวยไหมคอมเมนต์บอกที
เออคอมเมนต์บอกทีที
บอกให้ชื่นใจหน่อยว่าหนูสวยหรือเปล่าชุดแตงโม
สวยสินี่ไงเจโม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 เป็นจลามากมายอืมอืมอืม อืม
แม่ทำหนูเป็นของเล่นน่ะเหมือนหนูเป็นของเล่นของแม่
ลอง มันก็เป็นของเล่นนะจิโน่หนูลูกน้อยของแม่ลูกน้อยจมูกเด่นเจ็บเด่นลูกน้อยอ่ะ
มันเป็นลูกน้อย
น้องเป็นน้องน้อย มาเป็นน้องน้อยของแม่เนี่ย